ไม่ได้เป็นไรโอเค นี่เดี๋ยวส่งมาให้นา
Always here.
อะไรอีกดี
อ๋อเว
อืม
งงเลย
เขียนถูกปะ
ถูก เพิ่งรู้ว่ามันเป็นคำว่าเวไง
อืม มันไม่ค่อยชัดเลยเนาะ เอาใหม่ เราต้องลงด้วยสีอ่อนก่อนดีกว่า
อืม
อืม
ชมพู ไม่เห็น
เนี่ย เดี๋ยวเอาสีม่วงทับ
มันชอบสีม่วง
อืม
เฮ้อ หอมสเปรย์มากค่ะตอนนี้
สเปรย์อะไรสเปรย์หัวเหรอ
อืม
ไอ้สีอะไรสีเขียวอะ
เขียวเหรอ
เด่นดิ
อืมเด่น หัวใจด้วยหัวใจด้วย อันนี้ระบายยากนะ
โอ้ย อีดดีนะไม่โดนเสื้อผ้า
น้ำ
อืม ดีนะไม่โดนเสื้อผ้าอย่าโตอย่าโต อย่า ดูเป็นเด็กเลวขึ้นมาทันทีครับ ตอนแรกกะจะเป็นเด็กดี
เออพี่คะ
ฉัน sorry พี่ เอาให้มดกินอ่ะ
ใครคืนนะ
มด
อืม
มดหิว
โมหิวเหรอลูก
มด
อืม คิดถึงนะคิดถึงนะ
อืม เดี๋ยวเราดูรูปแบบนี้ก่อน อยากดูรีรันแล้วเนาะ
น้ำ ไม่ตลก
โอ้ถ่ายอยู่นิดเดียวเองดูดิ
อืม
อืมโอ้ย นี่ดูไม่ยอมยิ้มเลย เฮ้ยบ้ามีแค่นี้เหรอ บ้ามันต้องมีตอนแบบตัวยาวๆอยู่เนาะ
อยู่ในนั้น
อืม
อืม น่าร
อืมสวัย
ก
โอ้ยพี่กุ้งชุดสวยมากเลยทำไมชุดนี้สวยมาก อืม หอมว่ะ ดีว่ะนี่ใช่เล่นเนี่ยใช่เล่นเล่นดิจ๊ะ น่ะ
น่ะ
โอ้หน้าหน้านิดเดียวเองพี่เอ็ม ดู
ถ่ายกับเว้ยปะ
ไม่ได้ถ่ายดิประเด็น กะจะถ่ายเขาทั้งหมดแต่มันแบบ
ไม่ทัน
ไม่ทันอืม
สงสารเขาไหม ว้ายเขิน
หน้าเหมือนพี่แม็กว่ะนะว่า
เขาน่ารักเนาะเขาแบบ
แต่งงานพี่นนท์
ไม่เขาแบบดูแบบไม่รู้ดิคือแบบยิ่งดูยิ่งน่ารักอะ
ไม่ชอบสไตล์เนี่ย
น่ารัก
อืมต้องชื่อแม็กเหมือนกันด้วยเนาะพี่แม็กหน้าเหมือนพี่แม็กเนาะ
อืม
Happy birthday นี่
พี่เชน
อันนี้หลับแล้วถ่ายเองนี่เหมือนแต่งหน้าเลยเนี่ยฮะ
คืนร้อนไม่ล้างก็พูด
บ้า เนี่ย
คล้ายๆมีมุมคลายเหมือนกัน
เหมือนเนาะ เฮ้ยเห็นพี่เมย์ยัง
ยัง
แบบพี่เมย์ชัดมากแบบกล้องชัดมาก
ซัมซุงเขาดีจริง
ๆโคตรขึ้นอืด
นี่มาหลับจริงไหมเนี่ย
เออหลับจริงดิ
เลวเนาะ
เห็นมันหลับแล้วมันอืดดีเลยทาย โอ้ปากมากเลยเดินไปหาเลย อืม นิ่งเลยดูดิ น่าแซวเลย เดี๋ยว ชัดมาก
โห
เดี๋ยวนะดูโฟกัส เนี่ย
ฮะ
ดูดิ
ฮะ
นะ
อุ้ยพี่เมย์น่ากลัว
มีไฟด้วย เฮ้ยน่ารักมากเลยอะ
อ๋อ
อืม
อืมเราจะไม่พูดไม่พูดไม่พูด
อ๋อฉันผิดสินะเราฉัน เราก็จะไม่พูดรูปนี้นะ เอาละหมดละ
แล้วก็จะกลับไปลูกครูกล้องป่ะ
ไม่มีแล้วอันนี้อันนี้ทำอะไรวะ
ร้องเพลงป่ะ มึงมันบ้าคือแบบ เสียงเสียงยังใหญ่คนอื่นเขาร้องกันมา
ตลกเดียวเวลาทำงานหนุกเดียว
อะไรนะเลย
เมเม่ น่าจะวันเดียวกัน
อืมอืม มีกัดปากด้วยนะ
ปากปากซีดเนี่ย กัดไว้ ให้เลือดเยอะๆใต้ตา
หนักอะนะจริง ไอ้นี่ร้องเพลง
อันนี้มือพี่เอ็ม
มาแล้วสรุปพี่ พอเถอะชอบถ่ายรูปคนอื่นนอนเนาะอย่างเงี้ย
ถ้านอนเฮ้ยถ้านอนข้างนอกได้คงจะสบาย
ตรงนี้ใช่
อืม
ตรงนี้ชิลมากอะพูดเลย
อืม ไปนวดยัง
ใคร
นั่ง
ยัง
ไปปะ
มันตัวเดียวไม่ใช่เหรอ
เอ้าฮะ
มันมีตัวเดียวไม่ใช่เหรอใช่โอเค
มีสองตัวนี่ไงตัวข้างนอกตัวหนึ่ง
ไหนอยู่ตรงไหน
เนี่ยพลาซ่า ถ้าจำชื่อห้องกันได้ไงของปานนั้นจะจำได้ คือทุกคนแบบ
โอดี้อีซี่แจ๊สบาร์
พลาซ่า
อาซ่า
Voice Dance
เออ
เนี่ย
หนาวมากเลย
บ้าไม่หนาว ยี่ห้อไททัน รอไปนะเอม รอไป
หลับละ
อ่าเฮ้ยชอบชอบอันนี้มากเลยเอาไปไว้ที่ห้องได้ไหม
ได้ปะชอบมากอะ
แกไม่ได้กดอะไรเลย therapy therapy ไหม
Therapy โอ้ยในห้องนอนเถอะอันเนี้ย
ว้า
โอ้ยอยากนอน ดีปะ หลับละ
ไม่ใช่เลยเลย เธอรู้สึกว่าเราเอาขาเข้าไม่สุด เธออย่าเพิ่งรัดเราดิ เวลาแน่นเลยใช่ อืม โอ้โห โอ้พี่เอ็มใช่เลยอ่ะ โอ้
กลับแล้วนะปลุกด้วย
อืมอืม โอ้โห โอ้พระเจ้าจอร์จโอ้คุณพระช่วย โอ้ my god
อะไร ดีไหม
ก็ถ่ายวิดีโอดีกว่า